การใช้ประแจ torque นะครับในการขันน็อตให้แน่นสักตัวหนึ่งนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องตั้งค่าปอนด์หรือว่านิวตันเนี่ยที่เท่าไหร่นะครับคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวประแจ torque เนาะตัวที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็จะเป็นของ wera นะหน้าตาของประแจ torque ก็จะคล้ายๆกันนะครับจะไม่ได้ต่างกันจากนี้เนาะก็จะสามารถตั้งค่านิวตันหรือว่าค่าปอนด์ได้นั่นเองซึ่งวิธีการใช้งานของตัวประแจปอนด์ก็ไม่ได้ยากเลยครับตัวด้ามนะครับของตัวประแจปอนด์หรือว่าประแจ torque เนาะเขาก็จะสามารถปรับนะครับในเรื่องของค่า torque หรือว่านิวตันตรงนี้ได้นะแทบจะปรับคล้ายๆกันหมดเลยนะครับมันก็สามารถดูตัวเลขได้เห็นแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมก็ตั้งโดยการหมุนปรับค่านิวตันไปตามที่ผมต้องการได้เลยพอได้ค่ามาแล้วนะครับเราก็นำไปขันเหมือนกับการใช้ประแจทั่วไปได้เลยนะครับขันไปเรื่อยๆนะจนมันเกิดเสียงคลิกหรือว่าจนมันแบบขันไม่ไปนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยวิธีการใช้งานของเขาก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับที่หัวของประแจหรือว่า driver head ตรงนี้นะส่วนมากเป็นประแจ torque หรือว่าประแจปอนด์ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือว่า square drive นั่นเองนะครับซึ่งก็ไว้ใช้สำหรับต่อเข้ากับลูกบล็อกนั่นเองนะครับซึ่งตรงหัวตัวเนี้ยนอกจากที่เป็นแบบ square drive แล้วมันก็ยังมีตัวด้ามปอนที่ออกแบบมาสำหรับใส่กับดอกไขควงก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นหัวจับดอกที่เป็นแบบ hex นะครับเอาไว้จับกับพวกดอกไขควงนั่นเองนะครับโดยขนาดของหัวต่อตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดอย่างตัวนี้ก็คือหนึ่งทับสี่นะแล้วก็จะมีสามทับแปด หนึ่งทับสองแล้วก็ใหญ่ไปสามทับสี่ถึงหนึ่งนิ้วเลยแต่ว่าขนาดสามทับสี่ถึงหนึ่งนิ้วขึ้นไปเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแรงบิดที่เราต้องการด้วยอีกทีหนึ่งนะโดยขนาดหัวของประแจนะครับก็จะสัมพันธ์กับแรงบิดนะอย่างเช่นตัวเนี้ยหนึ่งทับสี่นะครับแรงบิดที่เขาสามารถทำได้เลยก็คือจะมีค่าตั้งแต่สองถึงสิบสองนิวตันอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นหนึ่งทับสองก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยนิวตันนะครับหรือสี่สิบถึงสองร้อยนิวตันประมาณนี้เลยซึ่งถ้าหัวมันใหญ่นะครับมันก็จะขันตั้งปอนด์ได้สูงขึ้นนั่นเองแล้วถ้าเราสังเกตนะครับตรงตัวด้ามของตัวประแจปอนด์นะครับเขาจะมีหน่วยการวัดให้อยู่สองหน่วยด้วยกันนะก็คือจะมีหน่วยปอนด์ฟุตกับตัวนิวตันเมตรมันใช้งานแตกต่างกันไหมหรือว่ามีค่าเท่ากันยังไงหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วสองหน่วยนี้มันเป็นหน่วยวัดแรงบิดเหมือนกันทั้งคู่นะต่างกันที่ว่าใครจะใช้แบบไหนนะครับก็คือถ้าเป็นหน่วยวัดที่เป็นปอนด์ฟุตจะเป็นระบบ Imperial นะครับก็คือจะใช้ในฝั่งของอเมริกาเนาะส่วนถ้าเป็นนิวตันเมตรก็จะเป็นแบบระบบสากลหรือว่า magnetic ที่นิยมใช้กันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะใช้เป็นนิวตันหรือว่าเป็นปอนด์นะครับซึ่งสองหน่วยนี้จะไม่เท่ากันนะหนึ่งนิวตันเมตรกับหนึ่งปอนด์จะต่างกันอยู่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ เป็นปอนด์ฟุตหรือว่านิวตันเมตรนั่นเองนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่าเราจะขันแน่นแค่ไหนมันถึงจะแบบพอดีนะครับผมก็เลยไปหาตารางนี้มาให้ชมนะซึ่งก็เป็นตารางประมาณการค่า torque นะครับที่ระบุค่าแรงบิดเป็นหน่วยนิวตันเมตรนะซึ่งเป็นหน่วยมาตรฐานสากลที่เรานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในงานวิศวกรรมหรือว่ายานยนต์ทั่วโลกก็จะนิยมใช้กันแล้วเราจะอ่านตารางนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีละส่วนครับข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ size of nut นั่นเองนะครับหรือว่า size of screw นะนี่คือข้อมูลพื้นฐานนะที่ระบุในเรื่องของขนาดน็อตนั่นเองนะครับเพื่อที่จะใช้กับโบนั้นๆนะหรือว่าขนาดของเกลียวโบนะครับซึ่งเป็นสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับเพื่อที่จะหาค่าแรงบิดที่ถูกต้องอันต่อมานะครับข้อที่สองก็คือ class level นะครับก็คือค่าความแข็งของโบนั่นเองนี่คือหัวใจสำคัญของโบนะเพราะว่าแต่ละตัวถูกผลิตมามีความแข็งที่แตกต่างกันนะครับแต่ละตัวก็จะระบุเลขไว้เป็น class level นะเช่นนะครับ สี่จุดหก หกจุดแปด แปดจุดแปด อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นยิ่งตัวเลขสูงนะครับโบก็ยิ่งมีค่าความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองก็จะสามารถทนต่อแรงบิดได้สูงขึ้นตามนั่นเองซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆครับในเรื่องของ class level เนาะถ้าเกิดว่าเราเลือกค่าแรงบิดสูงเกินกว่าที่น็อตมันรับได้ครับก็อาจจะทำให้น็อตขาดหรือว่าเสียหายได้นั่นเองนะครับวิธีการใช้งานตามตารางนี้เลยนะครับก็ง่ายๆนะสมมุติว่าผมมีน็อตที่ เอ็ม หก นะหรือว่าไซส์ขนาด สิบ มิลนะครับแล้วก็บนหัวน็อตก็จะระบุว่าเลข แปดจุดแปด นะครับก็คือให้เราเลื่อนนะหาไปที่แถว เอ็ม หก เลยนะครับหรือว่า สิบ มิลนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนไปทางขวาใต้คอลัมน์ที่คำว่า Class Level แปดจุดแปด เราจะพบกับตัวเลข เก้าจุดสองเจ็ด นั่นก็หมายความว่าเราควรขันน็อตตัวนี้ด้วยแรงบิดที่ เก้าจุดสองเจ็ด นิวตันเมตรนั่นเองนะครับก็จะได้ในเรื่องของความแน่นที่พอดีนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ตารางนี้ร่วมกับประแจปอนด์เราก็จะได้ค่าแรงบิดที่เหมาะสมและก็พอดีกับตัวน็อตนั้นๆนั่นเองก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยป้องกันความเสียหายเนาะไม่ว่าจะเป็นน็อตขาดน็อตเกลียวรูดพวกนี้ก็จะไม่เกิดนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับมั่นใจว่าเราประกอบชิ้นส่วนต่างๆแน่นแน่นอนนะครับแน่นแบบพอดีด้วยนะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานแล้วก็ยกระดับงานช่างจากการเดานะครับไปสู่ความแม่นยำแบบมืออาชีพนั่นเองนะครับแต่นอกจากนี้แล้วนะครับถ้าเป็นในงานเครื่องยนต์หรือว่าเครื่องจักรต่างๆมันจะมีคู่มือบ่งบอกอยู่เนาะว่าน็อตแต่ละชิ้นส่วนนะครับตรงไหนใช้ค่าแรงบิดเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงซึ่งอันนี้เป็นตารางที่เป็นค่ามาตรฐานแบบเบื้องต้นแบบทั่วๆไปเฉยๆนะครับแต่ถ้าใช้งานจริงก็แนะนำว่าให้ดูที่คู่มืออีกทีหนึ่งนะครับโดยในปัจจุบันนะครับตัวประแจปอนด์เองก็จะมีหลากหลายแบบให้เราได้เลือกใช้กันค่อนข้างเยอะอยู่นะก็จะมีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงแพงเลยนะครับถ้ายิ่งราคาแพงก็จะได้ในเรื่องของค่ามาตรฐานที่มีการ certificate นะครับที่มีความแม่นยำสูงๆนั่นเองก็จะมีราคาแพงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบราคาถูกทั่วไปความแม่นยำก็อาจจะสู้ตัวแพงไม่ได้ประมาณนี้เนาะ ตัวประแจปอนด์แบบคานนะครับหรือว่า bar type นั่นเองซึ่งหน้าตาของตัวประแจแบบคานก็ตามชื่อเลยนะครับจะมีตัวคานที่อยู่ด้านบนนะแล้วก็จะมีตัวสเกลนะครับที่อยู่ใกล้ๆด้ามจับเวลาเราขันนะครับและออกแรงบิดมันก็จะทำให้เกิดการบิดตัวของตัวคานทำให้เราเห็นค่านิวตันหรือว่าค่าปอนด์นั่นเองนะต่อมานะครับประแจปอนด์แบบคลิกหรือว่า click type ก็คือเป็นประแจปอนด์ที่เราใช้กันณปัจจุบันหลักการทำงานของเขาก็คือเวลาเราขันถึงค่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับมันก็จะเกิดเสียงคลิกขึ้นมาเนาะก็ที่เรายอดนิยมใช้กันเลยแล้วก็นอกจากนั้นก็มีประแจปอนด์นะครับแบบหน้าปัดซึ่งอันนี้ก็จะแสดงเป็นหน้าปัดแบบเข็มอัตโนมัติแบบ real time เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้งานขันอยู่นะครับออกแรงเท่าไหร่ตัวเข็มมันก็จะขึ้นไปที่ตำแหน่งนั้นเลยประแจตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัวประแจปอนด์ไฮดรอลิกสำหรับใช้ในงานใหญ่ในงานอุตสาหกรรมเครื่องจักรที่แบบว่าแรงคนนะครับออกแรงบิดไม่ไหวแล้วก็เลยต้องใช้แบบไฮดรอลิกเข้ามาแทนนั่นเองนะครับประแจตัวต่อมานะครับเทคโนโลยีแบบขั้นสุดขึ้นมาหน่อยประแจปอนด์แบบดิจิตอลก็คือจะใช้เป็นแบบเซ็นเซอร์แล้วก็จอแสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับก็เลยช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้นและก็มีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นรุ่น Safe Torque เอ หนึ่ง เนาะก็จะเป็นประแจปอนด์แบบ slip type นะซึ่งก็จะคล้ายๆกับตัว click type เลยแต่ว่าตัวนี้มันถูกพัฒนาหรือว่าอัปเกรดขึ้นมาเมื่อเราขันน็อตถึงค่าแรงบิดที่เราตั้งไว้นะครับตัวประแจเองก็จะลื่นหรือว่าสลิปไปเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันขันแน่นเกินไปนะซึ่งอย่างตัวที่ผมถืออยู่นะครับของ wera ตัวนี้นะก็จะเป็นประแจ torque ขนาดตัวเล็กเนาะก็จะอยู่ที่ สองถึงสิบสอง นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ตัวหัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก หนึ่งทับสี่ นั่นเองนะครับก็ใช้กับ บล็อกขนาดตัวเล็กๆนะครับซ่อมบำรุงนะครับรถจักรยานอะไรพวกนี้ทั่วไปเลยซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือเวลาเราใช้งานนะครับเราสามารถหมุนปรับตั้งค่าได้นะครับแล้วก็จะมีหน่วยวัดให้เราสองหน่วยเลยก็คือเป็นหน่วยปอนด์กับนิวตันนะครับโดยการบิดก็จะเห็นตัวเลขซ่อนอยู่นะครับตรงด้านในแล้วก็มีแผ่นพลาสติกปิดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งสามารถทำให้เรามองเห็นตัวเลขชัดเจนแล้วก็เลขยังคงไม่หายไปไหนด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบ slip type ด้วยนะครับมันจะมีในเรื่องของระบบ safe torque นั่นเองนะครับเวลาขันไปถึงจุดที่มันตั้งค่าแรงบิดแล้วมันจะเกิดการลื่นหรือว่าการฟรีนั่นเองนะครับมันจะไม่สามารถขันไปได้แบบแน่นไปกว่านี้ละซึ่งถ้าเป็นประแจ torque แบบปกติแล้วเวลาเราใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าเราขันไปนะอย่างตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ สองจุดห้า นิวตันนะคือต่ำสุดของประแจ torque เลย อันเนี้ย อันนี้คือได้ค่าของค่าปอนด์ละนะครับก็คือ สองจุดห้า นิวตัน ถ้าเกิดว่าผมต้องการแน่นอีกนะผมสามารถขันไปได้ต่ออีกเนาะบางทีเราไม่ได้ยินเสียงอย่างเงี้ย เนี่ยมันยังขันต่อได้นะครับอันนี้คือเป็นแบบคลิกปกติเลยแต่ถ้าเป็นแบบ safe torque นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก็คือตัวนี้ อันนี้ผมตั้งปอนด์ไปที่เท่ากันเลยนะครับ อ่าดูนะตัวนี้จะเป็นแบบ safe torque เนาะปึ๊บอันนี้คือลั่นละถ้าเกิดว่าผมต้องการจะขันต่อไปอีก เห็นไหมครับมันจะไม่มีทางแน่นไปกว่านี้ละนะครับเพราะว่าตัว safe torque ของเขาทำงานนี่ เห็นไหมมันจะฟรีหรือว่าลื่นไปเลยนะครับซึ่งต่างจากตัวคลิกปกตินะที่มันลั่นแล้วมันยังคงขันต่อได้อีกเวลาเราทำงานเราอาจจะไม่ได้ยินอย่างเงี้ยเห็นไหม มันแค่นี้ ซึ่งถ้านิวตันต่ำๆมันจะไม่ค่อยรู้สึกเนาะบางทีเราขันเพลิน นะครับซึ่งตัว safe torque ก็จะดีกว่าในเรื่องนี้นั่นเองนะอันนี้คือความต่างหลักของตัว safe torque โดยตัว safe torque ของ wera รุ่น เอ หนึ่ง ตรงนี้มันจะมีตัวปิด torque ด้วยเนาะก็คือเอาไว้ใช้ในตอนที่มันแน่นเกินไปแล้วเราต้องการที่จะคลายออกหรือต้องการที่จะขันแน่นกว่านิวตันเมตรอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับก็คือหลักการทำงานง่ายๆเลยปกติมันจะมี safe torque เนาะแบบนี้ เราต้องการที่จะแน่นกว่านี้ก็สามารถปิดได้มันก็สามารถขันต่อไปได้อีกนั่นเองนะครับ เห็นไหมตอนนี้ torque ไม่ทำงานแล้วเพราะว่าเราปิดไปแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของตัว safe torque นั่นเองแล้วก็ความต่างของหลักๆระหว่าง safe torque กับ click torque ก็ประมาณนี้เนาะและจุดเด่นของตัว wera ตัวนี้อีกอย่างก็คือเราสามารถใช้งานตัว torque หรือว่าค่านิวตันตรงนี้ได้ทั้งสองด้านนะครับปกติถ้าเป็นประแจทั่วไปเขาจะขันได้แค่ด้านเดียวก็คือตอนขันเข้าเนาะหรือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับคือเราหมุน ใช้งานในตอนหมุนทวนเข็มก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้คือจุดเด่นของ wera ซึ่งบางตัวก็ไม่มีนะบางรุ่นก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งของ wera เองก็มีเหมือนกันให้เลือกใช้นะว่าจะใช้แบบ ด้านเดียวหรือว่าสองด้านนะครับมากันที่ตัวต่อมานะครับสำหรับประแจ torque ของ wera เนาะตัวนี้จะเป็นรุ่น Click Torque เอ หก เป็นเซตหนึ่งนะครับมาพร้อมกับตัวกระเป๋าเก็บตัวนี้จะเป็นประแจ torque นะครับที่เป็นหัวช็อกเก็ตแบบใส่กับดอกไขควงนะก็คือเป็นดอกขนาดหนึ่งทับสี่เนาะหรือว่าดอกก้านเฮกกันเองเป็นดอกที่เราใช้กับพวกสว่านหรือว่าไขควงกระแทกกันเองก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เนาะ ตัวนี้จะเป็นประแจ torque ขนาดไซส์เล็กนะก็อยู่ที่ สองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ จะเป็นแบบคลิกนะก็จะมีเสียงแบบนี้เลย ทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเนาะในส่วนของตัวประแจ torque สามารถปรับได้นะครับมีค่านิวตันแล้วก็ค่าปอนด์ฟุตบอกนะตัวสเกลนะครับก็ละเอียดเลยแน่นอนว่าอ่านค่าได้แบบชัดเจนเลยนะในชุดนะครับก็จะเป็นพวกดอกพื้นฐานก็จะมีหัว torque นะครับให้มาน่าจะครบเบอร์เลยก็เริ่มตั้งแต่เบอร์ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แล้วก็ใหญ่สุดเบอร์ สี่สิบ ครับตัวดอกไขควง torque นะที่เหลือก็จะเป็นประแจหกเหลี่ยมแล้วก็จะมีดอกไขควงแฉกเบอร์สองมาให้หนึ่งตัวกับอะแดปเตอร์สำหรับใช้กับลูกบล็อกด้วยนะก็สามารถใช้ได้ทั้งดอกไขควงและก็ลูกบล็อกเลยสำหรับลูกบล็อกก็จะเป็นเบอร์ขนาดไซส์เล็กเนาะมีหก เจ็ด แปด สิบ และก็สิบสอง สิบสามครับพร้อมกับก้านต่อตัวเพิ่มความยาวมาให้หนึ่งชิ้นนะสำหรับตัวนี้นะครับตรงกับสายงานใครก็จัดได้เลยนะครับแน่นอนว่าความแม่นยำเท่ากันอยู่ที่บวกลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมาที่ชุดต่อมาครับตัวนี้จะเป็นประแจ torque สำหรับในงานจักรยานโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับใครที่ปั่นจักรยานอยู่นะหรือว่าเปิดร้านซ่อมจักรยานเซตนี้จะตอบโจทย์ครับก็เป็นเซตจักรยาน torque หนึ่งเนาะมีสิบหกชิ้นด้วยกันนะครับภายในตัวเซตที่เขาให้มานะไม่ว่าจะเป็นชุดบล็อกหรือว่าตัวดอกไขควงนะครับก็จะเป็นขนาดที่ยอดนิยมในพวกจักรยานหมดเลยนะครับในด้านของตัวประแจปอนเองนะไซส์ขนาดเล็กเนาะก็เป็นขนาด สองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า นิวตันนะครับแล้วก็ในเรื่องของหัวจับเองก็จะเป็นไซส์ขนาด หนึ่งทับสี่ เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะก็ใช้กับตัวลูกบล็อกนั่นเองนะครับ สวมใส่แบบนี้ได้เลยก็สามารถหมุนปรับซ้ายขวาได้นะครับเป็นด้ามกอแกะหรือว่าด้ามฟรีนั่นเองแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว torque เนาะที่เป็นคลิปแบบนี้เลยนะครับก็จะคล้ายๆกันกับตัวเมื่อกี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวลูกบล็อกเองแน่นอนว่ามันจะมีตัวในเรื่องของการตกมาให้นะครับการหายได้ดีมากๆนะสำหรับ wera เนาะเวลาเราพกไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวลูกบล็อกตรงเนี้ยเวลาที่เราจะหยิบใช้งานนะครับมันจะไม่สามารถดึงได้เลยนะต้องบิดออกก่อนนะครับถึงจะหยิบออกได้อย่างนี้นะประมาณนี้นะครับเส้นนี้ก็สำหรับสายจักรยานนะไม่ว่าจะเป็นตัวจักรยานเสือหมอบนะครับหรือว่าเสือภูเขาหรือจักรยานไฟฟ้านะครับก็สามารถใช้ตัวเซตนี้ไว้ได้นะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตัวประแจ torque เพิ่มเติมได้ที่เว็บ iTOOLMART เลยนะก็จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาเลยนะครับส่วนในเรื่องของการตั้งค่าแรงบิดหรือว่าค่า torque เท่าไหร่เนาะหวังว่าทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับก็สามารถคำนวณหรือว่าดูจากตารางที่เรามาให้ชมกันวันนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าชัวร์ก็ดูจากคู่มือของตัวเครื่องยนต์นะครับที่ต้องการที่จะขันได้เลยนะสำหรับใครที่สงสัยนะครับหรือว่าอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ